วันนี้ผมก็เอา Xtep 2000km เนี่ยวิ่งประเดิมต้นปีนะครับ วันนี้ก็วิ่งไป 11 กิโลเมตรนะครับ pace 6.30 แบบไม่ได้ลำบากอะไรนะครับ เพราะว่าเป็นรองเท้าที่มีน้ำหนักเบา แล้วก็ออกแบบมาให้สำหรับการทำความเร็วด้วยนะครับ นอกจากมีความแข็งแรงที่ใช้ได้ถึง 2,000 กิโลเมตรแล้วนะครับ midsole เนี่ยก็เป็น PEBA นะครับ อย่างหนาเลยนะครับ ดูแล้วก็เป็นจุดรวมของ power เลยนะครับเนี่ยครับนี่นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยพื้น Xtep Dura ของเขาเนี่ยมีความทนทานใช้ได้ถึง 2,000 กิโลเมตร มีความหนา 3 มิลลิเมตรนะครับ มีความแข็งแรงคุณภาพการผลิตเนี่ยเหนือกว่ามาตรฐานเนี่ย 26%นะครับ แล้วก็มีการทดลองงอทดลองการเสียดสีเนี่ยเป็นหมื่นๆครั้งนะครับสำหรับคู่นี้ ถ้าคนชอบรองเท้าน้ำหนักเบาเนี่ยคู่นี้ก็เป็นคู่หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ อย่างน้อยมีเอาไว้ซ้อมเนี่ยก็คุ้มแล้วนะครับ แล้วถ้าใช้แล้วรู้สึกดีเนี่ยก็เอาไว้วิ่งจริงได้เลยนะครับ Xtep 2000km 5.0 นะครับรองเท้าที่ออกมายังไม่ถึงเดือนนะครับ ออกมาปลายปี 2025 นี้เองนะครับ คู่นี้ไม่มีcarbon plate นะครับ แต่มีแผ่น Double Wing TPU อยู่ตรงนี้นะครับ เอาไว้กันบิดนะครับทุกย่างก้าวที่เราก้าวลงไปเนี่ยมันก็จะมั่นคงนะครับ แล้วตัวโฟม PEBA เนี่ยมันก็มีความดีดเด้งของมันนะครับ สามารถให้เราวิ่งคุมจังหวะความเร็วได้นะครับ คู่นี้ราคาไม่ถึง 2,000 นะครับ เพื่อนๆ ลองดูนะครับ อย่างน้อยควรเป็นคู่หนึ่งที่มีติดไว้ในการซ้อมของปี 2026 คู่นี้สีดำล้วนนะครับ พื้นที่ใช้มา 60 กิโลเมตรแล้วนะครับ แล้วก็พื้นเนี่ยออกแบบได้สวยด้วยนะครับ